กับสบายดีท่านผู้ชมสบายดีทุกกูทุกคนสมองสบอน พอกันอีกแล้วกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาบ่เลย เมื่อยแห้งเลยเว้า คอยบ่ลุง หาขุดจิหล่อมากินบ่ลุงเอ้ย
นี่แหละบ่าวขวัญว่าเซียน
เบิ่งดู
สิพาน้องมวยมาหาเลาะนะปะลุงเอ้ย
คือโตอ้วนแท้น่ะ ปิดตีนให้มันหน่อยติปิดปีนหน่อย
ที่รอ
ตีนหน่อยมันน่ะมันไต่ขึ้น
หาแกงสกับหน่อไม้ปะลุง
ควยหนึ่งทั้งหลังผู้
มาก็มาหาเลาะพุทธที่รอเมื่อบาน
บางคนบ่เคยหากินดอกว่าลุงเอ้ย ให้เพิ่นลงทุนหาบัดนี้ เพิ่นสิได้จักโต
ว่าแล้วว่าผัวบ่เคยหากิน
เห็นอยู่เลย
เพิ่นญาติเพิ่นอายเนาะ
อายทำไม
เมื่อเขาหาเก่งกว่าเพิ่น ยุ่งก็หลายโอ้ย
ตัวเมียสองมือแล้วปะลุงเอ้ย ตัวเมื่อวานในวันสิพาเขาเมืองขีดคิ้วตะหลิวตา ตัวมื้อนี้ท่าตั้งแต่แป้งเอายันบ่ซื้อยันบอนแม่นคำเว้ากับแม่นอหลี
ตัวยังตัวเมียขึ้นโคกบ่มื้อนี้
ตัวเอาไปกินหมูกระทะปะเฮ้ย สุดท้ายแล้วก็ กินแห้วเลย ถึงแล้ว คือหวายอีแท้ อ้าเท่าเบิ่งดูกดมันนะ หายากเนาะ อยากลองไตลิ้นนี่หายากเว้ยอยากท้อถ่ายรูปน้ำผลจักบาท ยังบ่เห็นจักครัวอยู่บนนอกจักรจันทร์ เห็นบ่
อ๋อตัวเกลือมันนะนี่
เอาคุดคุด
เห็นด้วยเกลือมันนี่
ได้แล้ว เบิ่งกดมัน อ้าเท่ากดหั่นนะ แต่บ่ขาวสำกดน้องว่าครีมค่อยดอก ได้ไปแล้ว3โตปะลุงคนละโตแล้ว
พูดนับเอาได้
<laughs> ยังจักโตบ่นี่ ยังคงไม่ใหญ่พอใหญ่บ่ น้องจักกะอันยองอันน้อยน้องแคนดี้ป้า ยัง3 4 5โต กินคนละโตเอา
ที่รอฝนตกใหม่บ่ลุงเอ้ยก็สิ
ตื่น แต่ว่าหาครัวยาก เห็นขี่มันดำๆมันกับแม่นแล้วแหละครัวจิโร่ ถึงเลย ของกินธรรมศาสตร์หายากก็กินแซ่บไปลงเลย อ้าวได้แต่ตีนมัน ตัวบ่ใหญ่บ่ได้ตัวนี้
ตัวแม่
ตัวแม่บ่
เราก็จะหามาเสริมกับอันหน่อไม้
สวยกันคุดไปลงเลย จังสิได้ไว บ่เลิกเนาะลอย น่ะก็ได้ว่าถึง
อยากเห็นชุม
เห็นหู
เห็น โอเค
ถึงแล้วบัดนี้เอ้า กดขาวอะไรเนาะตัวนี้
อีกตัวหนึ่ง
ตัวแม่ ตัวแม่คือสมกดขาวแท้ คือกันกับผู้หญิงนั่นแหละเนาะถ้าผู้หญิงก็หน้าขาว ถ้าเบาควันก็
นี่นะข้าว
ก้นดำ โอ้สองควยพร้อมกันพอดีเฮ้ยได้ร้อยควยหนึ่งผู้ได้ผู้
อืม อืมอืมอืม
มันก็มีพอคุดอยู่ได้สะเนาะเข้าไปคุดก่อนกะ
นี่ ไปใช้เลย เล่นไว้อย่างเดียว
เอียงแลน
ที่เรา
ไปหาจกเด้อจะหน่อยไม่งอขี้เข็บ
คือคนต้องใช้สติออกเลย
ดี โอเค
ใช้สเปะ
นั่นน่ะโอเค
ใช้เบอร์นี่ มันออกแล้วบ่
ขุดน้ำมันติ
เห็นด้วย
มันควายใหม่บ่ตัวนี้นะ
ว่ามันเต้นดองมาแล้ว
ก็จะเอาออกเลย
ออกบ้าเด็ก
โหสองโตพุติ โธ่ มานแท้ จะหากินมานอะไรเฮ้ยต่อไปอย่าให้ข่อยหากินเด้อ
คุตเตอร์ใส่กับแกงหน่อไม้เฮาแหละ
ช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยเห็นน้องดอกซ้อนมานำเนาะเพราะว่าเพิ่นนั้น ขาดำ <laughs> เป็นหยังน้องจัน <laughs> น้องจักรจันยิ้ม
ว่า
สามโตผู้ที่เฮ้ย
แม่
ป้าเธอจะไปเห็นวิธีใดเฮ้ยจุก็ได้ผู้เดียวสามโต
เกิดเหตุบ่คาดคิด น้องจักรจันทร์เพิ่นวางมวยกับอันน้องดอกซ้อนเพิ่น เลยบ่มานำกันเลย
ว่าอัน ช่วงนี้เว้นน้องดอกซ้อนน้องจักรจันเลี้ยวปั๊บ
คู่หูกัน เกิดเหตุบ่คาดคิดญาติผู้บ่าวกันปะลุงเอ้ย
ปกติบัดลุงเอ้ยไห้เฮ้ยเฮ้ยมาเฮือนทั้งสองคน <laughs> ญาติผู้บ่าวกันบ่ <laughs> ผู้ใดบัดนี้เป็นผู้บ่าว ยังบ่ถึงอยู่บ่
บ่เห็นหู จักว่าออกอยู่บ่
พากันเที่ยงกันย้อนผัดกะเพราไก่ไปลุงเอ้ยกินบ่อิ่มว่าซั่น
ที่มือบอกคนเห็ดแซ่บเกิน
มันมืดไว้ผู้นาบาวว่าร้านตักลาย <laughs> ผู้ร้านมันนาบาวสวนใส่สวนใส่ <laughs> สุดท้ายไผบัดนี้น้องว่าขี้มบ่กิน
ที่แท้บัดวาน เขาแต่เข้าเบิดไว้ย้อนว่ามันหน่อยบ่ มันแสบ
มัน ก็เลยเบิดไว้ ถึงละ ปีกอีกแล้ว
แต่ตอนนี้กำลังคิดฮอดน้ำเคี้ยวอยู่ปะลุง
ปีกสั้นๆ
โตใหญ่เนาะแถวนี้ เมื่อฮอดก็สิให้ พ่อน้องว่าครีมเมื่อก่อนพุ่นเลยสิแวะเก็บผัก ขะแยงแล้วก็ผักแหวน
ตัวใหญ่อุ้ยอวดขนาดอ้าย
ฮะ
ได้วางอยู่แล้วเขาเก็บ
น่าเราอดีตเลย
เราอดีตกับน้องดอกซ้อนบ่มาเก็บสองคน
<laughs> แม่น
แต่ตอนนี้คือสิบ่ได้มานำกันเลยแยกทางกันเลย
บาดมางกันหน่อยนึง ย้อนผู้บ่าว <laughs>
ศึกแย่งซิงว่าซั่น เกิดเหตุหยังขึ้นน้องจักรจันทร์ บ่กล้าเล่า
เรื่องเก่าอย่ามาเล่า <laughs> ป้าตุ มีการอาบาตำบ่าย <laughs> ก่อนที่มีเรื่องกันนะ
ก่อนสิเล่นมวยบ่
<laughs> อาบาตำบ่า สังเกตเบิ่งหน่อไม้ไปดู สีขยะก็อยู่เมื่อนี่ก็เพื่อสีปอกแล้วนี่ก็บ่แม่นของน้อยๆเด้อเพราะว่าเปลือกเพิ่นมันแข็ง เพื่อสิได้กินเนาะแต่ก็หอมแซ่บเอาล่ะปะลุงมาฮอดนี้ก็สมมาพาควร
ลาคลิปไว้ที่นี่กำลังขุดมัน
ก็สิได้พากันเมื่อแล้วล่ะปะลุงเอ้ยพอแกงพอหยังเลยเลยเนาะ ตีนเฮ็ดบ่
มัน
บ่แม่นมัน เฮาก็สิได้มื้อหาแกะหน่อไม้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยแหละเนาะปะลูกชายไว้นำแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่เพิ่น จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาคือเก่าปะลุง
บ่าวขวัญมาขุดอัน ที่รอปะลุงขุดบ่แม่นว่าขุดทำลงมันลายดอกขุดเสริมใส่หน่อไม้เพราะว่าเพื่อเฮาไปแกงใส่เนาะ มันผสมผสานกันนะ อย่างแซ่บว่า
มาแกงรวมมิตร
กระเทินหา
ฮะมันไต่เอาเลยเฮ้ยเอาไหมมันไต่เอาเลยฮะในตีนกระตานะ เอาออก ย่อกระตานะออก
ห่วย
คือบ่ปิดตีนหน่อยมัน นั่นน่ะในขี้ดินน่ะ
โอ้ลายได้น้องมวย เป็นสาวพุ่นนี่
จะได้กระพอกันโอกาสหน้าบ่ลงเอ้ยตอนนี้กำลังยอดวิวติดตึด <laughs> ว่าผิดเนาะ ยอดวิวกำลังตกก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อปะลุงเอ้ยเฮ็ดจังได้เลยเนาะ
ยอดวิวกำลังติดอันดับหนึ่งว่าซั่น พบกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี